สวัสดีค่ะ ชื่อ นางนภัส สาฆ้อง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดงน้ำเดือ ปฏิบัติหน้าที่งานสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ รายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ปีการศึกษา 2566 วันนี้จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในวิชาคณิตศาสตร์ ที่ทำให้มีผลคะแนนสอบ O-NET 100 คะแนน ซึ่งเชื่อว่าครูแต่ละท่านมีวิธีการสอนหรือเทคนิคการสอนที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ที่ทำให้ผู้เรียนบรรลุตามวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้แตกต่างกันตามบริบทของโรงเรียน การนำเสนอในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งแนวทางที่ใช้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านดงน้ำเดือ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ โรงเรียนบ้านดงน้ำเดือดำเนินการวัดความสามารถของนักเรียนโดยใช้ระบบสำรวจแววความสามารถพิเศษด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อจัดกลุ่มและส่งเสริมนักเรียนตามความถนัดและความสนใจ กระบวนการจัดการเรียนการสอนในวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ส่งเสริมโดยใช้กระบวนการเล่นและเรียนคณิตศาสตร์ อ้างอิงจากพรทิพย์ชำนาญ 2559 นำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน นักเรียนส่วนใหญ่มองว่าวิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ยากและน่าเบื่อ ดังนั้นจึงได้นำการเล่นมาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรียนการสอน การเล่นที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้แก่ เกมถามปุ๊บตอบปั๊บ เกมรวมกันเราอยู่ และนวัตกรรมการคิดเลขเร็วที่ผู้สอนสร้างขึ้นจำนวน 10 เล่ม นวัตกรรมการคิดเลขเร็วที่ผู้สอนสร้างขึ้นจำนวน 10 เล่ม เพื่อให้นักเรียนสนุก มีความกระตือรือร้น และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ กิจกรรมการเล่นที่นำมาใช้ ขอนำเสนอเพียงบางส่วน เกมที่ 1 เกมถามปุ๊บตอบปั๊บ เป็นเกมที่ใช้ในการทดสอบความแม่นยำในการท่องสูตรคูณของนักเรียน เช่น เมื่อครูถามว่า3คูณ8ได้เท่าไหร่ ครูจะยื่นไมค์ถามนักเรียนทีละคน ถ้าใครตอบได้ก็ไปคนถัดไป ถ้ายังตอบไม่ได้ก็ข้ามไปก่อนแล้วจะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ทำแบบนี้จนครบกับนักเรียนทั้งชั้น จากนั้นครูก็จะกลับมาถามนักเรียนที่ยังตอบไม่ได้ จนกว่าจะตอบได้ครบหมดทุกคน เกมที่ 2 เกมรวมกลุ่ม โดยครูจะแจกบัตรจำนวนนับให้กับนักเรียนคนละ 1 บัตร แล้วครูจะตั้งคำถาม เช่น ให้นักเรียนจับคู่กันแล้วให้ผลรวมเป็น 38 หรือให้นักเรียนรวมกลุ่มกัน 3 คน แล้วให้ผลรวมเป็น 70 ครูจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ทั้งการบวก การลบ การคูณ และการหาร ครูจะใช้เกมสลับกับนวัตกรรมการคิดเลขเร็วที่สร้างขึ้น ทั้งหมด 10 เล่ม สลับกันไปในแต่ละชั่วโมง ผลจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน พบว่านักเรียนมีความสนใจ สนุกสนาน และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ การเตรียมตัวสอบโอเน็ตนั้นเป็นดังนี้ 1. ครูศึกษาผังการสร้างข้อสอบจากสทศ.ว่าในปีการศึกษา 2566 สทศ.ออกเกี่ยวกับเนื้อหาในเรื่องใดบ้าง และแต่ละเรื่องออกจำนวนกี่ข้อแล้วแจ้งให้นักเรียนทราบ จากนั้นให้นักเรียนฝึกทบทวนเนื้อหาจากผังการสร้างข้อสอบ โดยผ่านทาง YouTube 3. จากนั้นครูนำข้อสอบ O-NET ย้อนหลังมาให้นักเรียนฝึกวิเคราะห์หาคำตอบ และสรุปคำตอบที่ได้ร่วมกัน และสุดท้ายให้นักเรียนได้ฝึกระบายคำตอบในกระดาษคำตอบ เพื่อเป็นการสร้างความคุ้นเคย และสร้างความชำนาญ จากการสอบโอเน็ตที่ผ่านมาสรุปได้ว่า ทางเดียวในการเรียนคณิตศาสตร์ คือการฝึกทำโจทย์ ขอบคุณค่ะ